สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ดาวก็กำลังเดินทางไปสนามบินในเมืองที่ดาวอยู่นะคะ พ่อตาไปส่งเนาะ ก็มาเป็นคู่แรกเลยค่ะ นั่งเครื่องนะคะ จากเมืองที่ดาวอยู่ไปยังอีกเมืองหนึ่งนะคะ ก็เขาจะวนไปอีกเมืองหนึ่งมันก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ ของเอ่อ Widerøe นะคะ หลังจากที่ดาว ขึ้นเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องลำเล็กอะค่ะ เหมือนแบบเครื่องนกแอร์บ้านเราอะค่ะ หลังจากที่ขึ้นเครื่องตัวนี้เสร็จนะคะ ก็ไปถึงอีกเมืองนึงนะคะ ดาวก็ต้องต่อเครื่องไปอีก ประมาณสองชั่วโมงค่ะ เพื่อที่จะไป Oslo นะคะ เมืองหลวงของนอร์เวย์ค่ะ เครื่องที่ดาวจะขึ้น ไปออสโลนะคะ ชื่อว่า Norwegian นะคะ ขึ้นเครื่องไปนอนที่ออสโลคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็ค้างคืนที่ออสโลหลังจากนั้นก็จะขึ้น เครื่องของการบินไทยนะคะ แล้วก็ ไปถึงประเทศไทยนะคะ บินตรงนะคะ ดาวก็เพิ่งเคยขึ้นการบินไทยครั้งแรก เพราะในย้อนไปเมื่อสามปีก่อนนะคะ ดาวมาในยุคโควิดเนาะ มันไม่มีบินตรงนะคะ สมัยก่อน แต่ตอนนี้การบินไทยก็ได้มาเปิดบินตรงแล้ว ก็เพิ่งลองได้ใช้การบินไทย ครั้งแรกเลยนะคะ
เราจะไปลำนี้นะ ไปออสโลลำนี้ Norwegian
ค่ะ ตอนนี้ดาวก็มาถึงสนามบินออสโลแล้วนะคะ เมืองหลวงของนอร์เวย์นะคะ ดาวก็ขี่รถบัสเหลืองนี่นะคะ เข้าตัวอาคารเพื่อที่จะไปรับกระเป๋าค่ะ หลังจากนั้นก็เดินออกมาจากอาคารนะคะ มาพักโรงแรมชื่อว่า RadissonBlu นะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเลยเนาะ ดาวก็ เอาแบบสะดวกนะทุกคน เอาโรงแรมใกล้กับสนามบินเลย อันนี้ก็เข้ามาในห้องพักแล้วค่ะ ก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมธรรมดานะทุกคน เป็นห้องสตูดิโอนะ มีเตียงนอน ที่นั่งแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ทุกครั้งที่เราเดินทางนะคะ ก็มาพักที่นี่เนาะ เพราะว่าเนื่องจากกระเป๋าระนงระนางรุงรังไปหมดนะคะ ก็เลยเลือกโรงแรมนี้ก็เดินเอานะคะ ใกล้ๆกันกับสนามบินเลย อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศในห้องให้ดูนะคะ
เก็บของกาแฟกินได้ Det er gratis med kaffe. Nei, den bare kaffe. Men på kjøleskap går ikke. แต่ในตู้เย็นจะต้องเสียเงินนะจ๊ะ
พอตอนเย็นก็ไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคนก็เดินเข้ามาในสนามบินนะคะ ดาวก็มาอยู่อยู่ที่ร้าน น่าจะเป็นประมาณว่าฟิวชั่นอะเป็นเหมือนอาหารเกาหลีอาหารไทยบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ดาวก็กินเขาเรียกอะไร ข้าวไก่เทริเทริยากิหรือเปล่า แล้วก็มีแครอทมีผักนะคะ แล้วก็มีกิมจิเปรี้ยวๆแก้เลี่ยนนะคะ ส่วนพี่ชายนี่ก็นั่งกินพิซซ่านะคะ เราแยกกันกินนะคะ หลังจากที่ดาวกินเสร็จนะ ก็เดินไปหาพี่ชายจ้ะ เนื่องจาก ร้านมันก็ มีหลายร้านอยู่ทุกคน จะหลายร้านไหม ก็มีหลายร้าน แต่ว่ามันไม่มี ร้านอาหารไทยจ๋าเลยนะดาวก็เออ อันนี้แหละ พอจะกินได้ แต่จะให้จะกินพิซซ่าเลยอ่ะ ก็กลัวว่ามันจะไม่อยู่ท้อง ก็เลยเลือกร้านนี้ พี่ชายก็กินพิซซ่า กิมจิเขาก็พอได้อยู่จ้ะ คนก็เดินไปเดินมา เราก็นั่งกินคนเดียว พี่ชายก็นั่งกินพิซซ่ากับจิบน้ำเก๊กฮวยนะ นี่จ้ะ กินเสร็จก็เดินมาหาพี่ชายนะคะ หลังจากที่กินเสร็จดาวก็มาซื้อ เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตนะคะ เราก็เดินกลับที่พักนะคะ เผื่อเอาไว้รองท้องยามดึกๆนะทุกคน เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตของเบอร์เกอร์คิง ก็ค่ะ นอนที่นี่คืนนึง เดี๋ยวเช้ามาก็ไปกินข้าวที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้นะคะ แล้วก็ค่อยเดินทางต่อไปที่ประเทศไทยจ้า